พามาดูเรื่องนี้
ครับ
คือมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งก็โพสต์เอาไว้นะ
อืม
บอกว่าคือก่อนหน้านี้มีหมอดูทำนายทายทัก ว่าเนี่ยดวงอ่ะกำลังจะมีโชคมีลาภนะ
เอาดีสิ
อ่ามีโชคมีลาภจริงๆ
เฮ้ย ขอเบอร์หมอหมอดูได้ไหม
กำลังเคี้ยวเคี้ยวไส้กรอกอีสาน
ได้ทองเหรอ
ได้เงิน
เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ
กินไส้กรอกอีสานยังไงให้ได้เงิน
แบงค์พัน
ลองไปดูค่ะ
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้โห
เงินไหมล่ะพี่ก๊อฟ
เมล อันนี้มันเรียกว่าเป็นโชคลาภเหรอ ฟันจะหักเอาอะ
อ้าวก็คนโพสต์เขาบอก
อุ้ย
หมอดูทำนาย
โอ้โห
ว่ามีโชคมีลาภ
โอ้โห
ไม่นึก ว่าโชคลาภจะมาในรูปแบบนี้
โอ้โห ฟันจะแตกเอานะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น แปด กรกฎาคมค่ะไปซื้อไส้กรอกอีสานที่ตลาดนัดนะคะ
ครับ ฮะ
กินไปแล้ว สองสาม เม็ดคือโชคดีที่ท่านนี้เนี่ยเขาเวลากินไม่ได้กินทั้งทั้งลูก
เขากินทีละครึ่งเหรอ
เขากัดก่อนทีละครึ่งแล้วถ้าคนกินทั้งลูกอะพี่ก๊อฟ
ผม ผมละคนหนึ่ง เพราะว่าอันนี้ไส้กรอกอีสานใช่ไหม
ใช่มันจะเม็ดเล็กๆเนาะ
มันจะพอดีคำ
อ่าแล้วกินไปเลยทั้งลูก
งับไปเลย
อันนี้เขากัดก่อน
โอ้
เลยรู้ว่ามีเงินอยู่ในนั้น
ย โอ้โห
กินไส้กรอกอีสานยังไงให้ได้เงินแถมมาด้วย
เหรียญบาทป่ะ
ใช่ไหมฮะเหรียญบาท
หนึ่งบาทวันที่แปดเหรอ
อุ๊ย <laughs>
<laughs> เอ๊ะมิวเนี่ยนะ พี่ทักอะไรไปก็อุ๊ยตลอดเลยนะ
โอ้แต่
เราขยันอุ๊ยจังเลยอ่ะ
ยังดีที่ฟันไม่แตกเนาะ
<laughs> หนึ่งบาทวันที่แปดนะ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะเหรียญหนึ่งบาทเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่แปด
อืม เขียนก่อน